โอ้โหท่านผู้ชมฮะตอนนี้แอดมินอยู่ที่สถานีรถไฟ บางซื่อลุงตู่นะครับ นี่ให้ดู โอ้โหมันแบบว่าทันสมัยมากเลยใช่ไหมนี่มาครั้งแรกนะแต่ พาลูกไป ขึ้นรถไฟฟ้าเล่นนี่ฝรั่งเต็มเลย ไปทางนู้น เนี่ยโอ้โห เนี่ยผลงานลุงตู่โอ้โหมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนี่แอร์ท่านผู้ชมเนี่ย นี่นี่ นี่คนเขามาขึ้นขึ้นมารอรถไฟเนี่ยมีที่นั่งเยอะแยะเลย นะทางเข้าอย่างกับสนามบิน เออดูเลย มันใหญ่โตอลังการมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยผลงานลุงตู่ โอ้โหสุดยอดมาก เนี่ยทางเข้า เนี่ยที่นั่ง เรียกว่ามานั่งรอสนามบินนะท่านผู้ชม นี่มีร้านค้าด้วย นี่แอร์เย็นฉ่ำเลยเนี่ย เนี่ยโอ้โห ผลงานลุงตู่สุดยอดมาก นะครับ จากแต่ก่อนสถานีนี่คือแบบ นี่มันคือล้ำอนาคตมากเลยใช่ไหม นึกว่าอยู่เมืองนอก เนี่ย เนี่ยมันโอ้โหมันสุดยอดมากนี่ช่วงปีใหม่นะ นี่คนเขากลับบ้านกันหมดแล้วมั้งเนี่ย นี่ นะ เข้ามานี่โอ้โห ความรู้สึกนี่เหมือนแบบ เข้ามาสถานียานอวกาศท่านผู้ชม นึกว่ามาสถานียานอวกาศ อ๋อมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลย เนี่ย อืม เนี่ย ดูดิ โอ้โหดูดูเดี๋ยวดูข้างนอกเดี๋ยวดูเสาเดี๋ยวพาไปดูเสา นี่ นี่เห็นไหมเสา เสานึกว่ายานเอ็นเตอร์ไพรส์ เนี่ย นึกว่ายานเอ็นเตอร์ไพรส์เลย เนี่ยนึกว่ายานอวกาศ ดู โอ้โห เนี่ย ดูนะฮะนี่คือความ อลังการใหญ่โตนะ นึกว่าอยู่ยานอวกาศเลยท่านผู้ชม โอ้โหดูดินึกว่า Star Wars เนี่ย นึกว่าอยู่ Star Wars โอ้โห ขนลุกเลยท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> มันใหญ่โตมาก นะ เออ เนี่ยดูดิดูดู ดูหลังคาเนี่ย นะ นี่ไงแปดเก้าปีผลงานลุงตู่ นะครับสุดยอดมาก นี่เดี๋ยวดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ นี่ จะไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ นี่มารีวิวห้องน้ำ นี่ห้องน้ำติดแอร์ โอ้โหเนี่ย โอ้โหดูท่านผู้ชม นี่ห้องน้ำทันสมัยมาก สะอาดสะอ้าน นี่ฮะโอ้โหนี่คือความ อลังการงานสร้างนะท่านผู้ชม นี่มีรถไฟฟ้า รถไฟทางไกลนี่ต่อไปก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูง นะโอ้นี่มัน ลุงตู่นี่มองอนาคตไกลมากนะท่านผู้ชมเพราะต่อไปจะเป็นรถไฟฟ้าไอ้รถไฟความเร็วสูงไง อ่า นะ ต่อไปจะเป็นความเร็วสูงมันก็จะแบบว่าไฮเทคทันสมัย นะครับก็เหมือนนั่งเครื่องบินเลยนั่งจูดไปโคราชนี่แป๊บเดียวเลย นะฮะโอ้นี่ไง เสียดายลุงตู่ไม่ได้อยู่ต่อนะท่านผู้ชม เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ